<laughs> พ่อน่ารักนะพ่อ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเราก็จะได้เก็บมะเขือพวงกันแล้วค่ะ ปีนี้นะคะเป็นปีแรกเลยนะคะที่แม่แหม่มเนี่ยได้ปลูกมะเขือพวงเนาะ แม่แหม่มปลูกจากกิ่งพันธุ์นะคะ ได้กิ่งตอนมาจากพี่พรนะคะ จากเพจบ้านไร่ตะวันฉายเนาะ ก็เลยมาปลูกครั้งแรกนะคะ พี่พรแนะนำว่าให้ใส่ปุ๋ยตอนปลูกครั้งแรกแค่ครั้งเดียวนะคะ ไม่ต้องไปบำรุงปุ๋ยทางดินมากนะคะ มันจะงามใบเนาะ ให้บำรุงปุ๋ยนะคะ ใช้เป็นปุ๋ยน้ำบำรุงทางใบแทนนะคะ แล้วก็ให้ฉีดฮอร์โมนค่ะ ไปที่ดอกนะคะ ตอนช่วงที่เขาออกดอกเนาะ มะเขือพวงก็จะติดผลแบบนี้ค่ะ ซึ่งได้ผลดีมากๆ คือต้นสูงมากเลยนะคะ <laughs> ตอนนี้น่าจะสูงประมาณ สอง เมตรกว่าค่ะ และสามารถเก็บแช่แข็งได้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยเดี๋ยวรุ่นที่สองเนี่ยก็จะเข้าหนาวใช่ไหมคะ แม่แหม่มก็จะเก็บมะเขือพวงเนี่ยเด็ดเอาก้านออกนะคะ เอาแต่เม็ดมะเขือพวงเนี่ย เก็บแช่แข็งไว้ทำอาหารค่ะ วันนี้นะคะแม่แหม่มก็จะได้กิน มะเขือพวงแล้วนะคะ
ใส่นะ
เสร็จแล้วค่ะ ดูค่ะมากินกันอาหารเราวันนี้คือแบบว่ามีน้ำกะทิแตงไทย มีแตงโมในสวนของเราด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวมากินกันไข่ไก่คือสีสวยมากนะคะ ต้มจากน้ำเดือดแปดนาทีค่ะ จะได้สีนี้นะ อ่ะกินข้าว มาตักข้าวให้แม่ด้วยนะ
いただきます。
น้องอาจ๋า
すんげえな。
ตักข้าว
ノア、今日待ってきて。
เอาช้อนสั้นมาด้วยค่ะคนเก่ง
このノアと。
มะเขือพวงปลูกเอง
うん。元気よ。
แกงมะเขือพวงหมู
うん。
อาจ๋าตักข้าวให้แม่ด้วยนะคะ ใช่ ข้าวที่น้องอาตักอร่อยที่สุด มีน้ำกะทิแตงไทยด้วยนะคะ เห็นไหมอุ้ยน้ำกะทิแตงไทย น้ำกะทิเนี่ยใส่แค่กะทิน้ำตาลปรี๊บ ใบเตยค่ะ แล้วก็เกลือ
มองคำなんかヘンパーかなんだよ。
วันนี้แม่แบบ happy มาก
ほら。
แตงโมก็ในสวนของเรา ถั่วก็ในสวนของเรา กระเจี๊ยบก็ของเรา
これノアの？
จานนี้ทั้งหมดของเราเลย
これノア食べるのパンに。
ใช่ พอกินชิ้นหนึ่งก็ได้ ขอบคุณค่ะ แม่หอมแก้มหน่อย ขอบคุณค่ะ มาเรามากินกัน
ヘンパーかな、そのさん。あ、いくらってし。おしまいだと思う、これ。
นี่สเต็กกีของหนูอะลูก ชอบไหม
うん、これもあげる。
แล้วมีแตงโมอีกนะ ในตู้เย็นก็มีอีกนะ เดี๋ยวแม่หั่นให้นะ
ちょっともうおしまいだと思う。
เอ้ย วันนี้มีความสุขกับอาหารมาก โนอาเดี๋ยวแม่มัดผมให้นะลูกนะ หัวยุ่งแล้ว โน่ไว้ผมยาวน่ารักเนาะ
うん。
เดี๋ยวนะทำไมผมหนูมันเป็นยังไงโน่วันนี้ไม่ใช่ไข่โยบีนะคะ
อืม
วันนี้โดโยบีค่ะ
อ่ะ
วันนี้ไม่ใช่วันอังคาร วันนี้วันเสาร์ค่ะ
ผมดูอันนี้เป็นชาวเอียนเนาะเนี่ย
อืม
จะล้มใส่บ้านไหม
ไม่มาไม่มาที่นี่หรอก
ไม่ใส่บ้านโน้น ไม่ใช่ใส่บ้านเรา
ไม่รู้ อาจจะไม่มีหรอกอาจจะถ้าเป็นดินไหวใหญ่สุดอะ
โดน
อืม
ถ้าที่นี่ก็ไพ่ก็ไพ่ก็ที่นี่ไม่มานะตามนั้นต่อไป
นี่ช่วงนี้ช่วงนี้เขาก็เตือนว่าญี่ปุ่นจะมีแผ่นดินไหวใหญ่นะโนอารู้ยัง
อืม
แม่ก็กลัวกลัว โอ้อาหารการกินเต็มโต๊ะอุดมสมบูรณ์เหมือนอยู่ไทย แม่แม่มีความสุขมากเลยนะคะ แบบนี้ได้กินอยู่เหมือนอยู่เมืองไทยเลย อาหารปลอดสารที่เราทำเอง แล้วแม่แม่มาชอบมะเขือพวงมากเลยนะ โอ้โห ได้กินมะเขือพวงแล้ว
อืม
อร่อยอ่ะ
อืม
ไส้ขาวลูก อาหารเม็ดมันหมด เนี่ยค่ะ แม่แม่มายำข้าวไว้ให้เขาไม่กินข้าว สงสัยจะไม่เคยกินข้าว <laughs>
いやいや
พ่อน่ารักนะผอมแล้วเนี่ย
ไม่หรอกลองดูหรอ
ได้แม่ชอบอะสิ
พ่อชอบอะไรก็รักกัน
<laughs> ร้อยก็รัก แม่แหม่มเคยบอกพ่อแว่นว่าร้อยก็รัก ตอนนั้นพูดสงสารเขาไงกลัวว่าเออพ่อแว่นก็เต็มที่เลย <laughs> ร้อยก็รัก แต่พอมันสุขภาพไม่ดีแล้วก็อยากให้ลด
อืม
อืม เป็นไขมันเกาะตับ อืมโอ้โน่ใส่เสื้อสีเดียวกับแม่เลยนะ
อืม
ภาษาไทยสีอะไร
ที่อำเภอ
ใช่ เดี๋ยวมาทดสอบภาษาไทยก่อน อันนี้คืออะไร
ไข่ต้ม
โห เก่งอะมันรู้ด้วย อืม เก่งเก่ง แต่อันนี้แต่อันนี้โน่ไม่รู้หรอกภาษาไทยเรียกอะไรเนี่ย
อืม
อืม
เนี่ย
ไม่รู้
มะเขือ
มะมะขวด
มะเขือ อันเนี้ย อันใหญ่คือมะเขือเปราะนะลูก อันเล็กคือมะเขือพวง
อ่ะ
นอナスだナス。
อืม
ลองพูดสิ มะเขือพวง
มะขวดพวง
ใช่ ปลาให้ลูกด้วยนะ
อืม
โนอากินนัตโตะเก่ง นัตโตะเนี่ยแหละค่ะที่แม่แหม่มเอาไปทำจุลินทรีย์นัตโตะ ช่วยฉีดป้องกันเชื้อราป้องกันแมลงแล้วก็บำรุงดินในสวนผักของเราค่ะเฮ้ยเจ้าจุลินทรีย์นัตโตะนี่นะแข็งแรงต่อความร้อนแล้วก็แข็งแรงต่อความเย็นด้วยค่ะ เราแค่หมักสองวันนะก็ใช้ได้ผลแล้วค่ะแบบใช้ได้แล้วอะเร็วมากเลย
ですね。ข้าวหวานหวาน ไข่เนื้อไหม
โอ้โนอาอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอสเต็กเนื้อลูก ชอบเหรอคะ กินเห็ดเข้าไปดูสิมันกรุบๆนะเห็ดอันนั้นน่ะ
อืมกินนะ
อร่อย
一郎はマンハットな。ผลไม้ไฮพิกอน น่า一郎、ここに来れば絶対もらえるもんな。
อืม
オッケー。
พี่จีเปลี่ยนขนค่ะเปลี่ยนขนเป็นฤดูร้อนเลยดูตัวเล็กเลย
มันพร้อมลงแล้วจิรวะ
ผอมลงด้วยเหรอ
อืม
ร้อนนะเนะ
อาหารนั่นน่ะ โลพัก
อืม น้ำกะทิแตงไทยของแม่แหม่ม แม่แหม่มคุมน้ำหนักนะคะลดน้ำหนักเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแม่แหม่มก็กินได้นะเพราะแม่แหม่มรู้ว่า
น้ำกะทิ
ควรกินปริมาณเท่าไหร่แล้วก็เราไม่ได้กินทุกวัน เราแบ่งโควต้ายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้พ่อแว่นก็ผอมลงนะแม่แหม่มก็ผอมลงเยอะแม่แหม่มรับเทรนออนไลน์นะคะเพราะว่าแม่แหม่มมีโค้ชที่เก่งมากๆเลยนะคะทำเป็นคอร์สให้เพื่อนๆนะคะแล้วก็มีสูตรอาหารคลีนนะคะที่แม่แหม่มทำกินเองทุกวันเนี่ยให้ด้วยนะคะ มีคอร์สหนึ่งเดือน แล้วก็สามเดือนมีหกเดือนด้วยค่ะสอบถามได้นะคะ โอ้แตงไทยน้ำกะทิชื่นใจมาก
ของพ่อ
อะไรของพ่อวะ
ดูสิคือก็กินแตงโมหมด
ก็นี่ไง โนอากินแตงโมก็พ่อกินถั่วนี่แล้วไง
หมดกินแตงโม
เออแตงโมในตู้เย็นก็ยังมีอีกแล้วจะกินน้ำกะทิแตงไทยด้วยใช่ไหม
おいしい、甘くて。
うん
อร่อยใช่ไหม
แตงโมหวานอ่ะ
ก็หวานสิแม่ปลูกนะ
うん、美味しいな。
ไป ยกยกปลา ยกปลากับอันนี้ไปทิ้งก่อนมันดูไม่น่ากินของหวานของคาวของหวาน มันดูเป็นซากไปแล้ว อืมทำอย่างนี้จะได้น่ากินหน่อย แล้วก็จะกินนะเออเอาแตงโมที่แม่ปลูก มาป้อนแม่
หวานไหม
หวานเพราะโนอาป้อนนี่แหละ ลูกสาวแม่โตแล้วเนี่ยอืม
ก็ได้พอ
โอ้ย ได้ นี่แตงไทย
กินแตงโมจนนอ
ในสวนในสวนแม่ปลูกสองต้น
あれ空っぽ。
โอ้ยพ่อ ถ้า
うん。
ถ้าเผือกของแม่นะถ้าเผือกของแม่แก่
うん。
パパもっとでかくて食べやすい方。
แล้วนะ อื้อหื อจะอร่อยมาก
いいのこれ。ここには汁がたまるように。うん。何が変わってるんだろう。言葉難しいな。
หืม
ああ。
นี่เย็นเย็นกะทิแตงไทยเย็นเย็นอ่ะพ่อ
うん。はい、ポロ
อือหือ
วางกว่าแตงโมด้วยกันเหรอ
กินกินผสมกันเลย
うん、こんなやんが。こんなわん。
มันกินเย็นๆแล้วมันจะอร่อยนะ ความจริงมันต้องเป็นน้ำแข็งแบบเล็กๆละเอียด
うん、はい。เก็บในเก็บในเตียงก็ได้พอกินผักก่อนก็กินแตงโมก่อน
ใช่
パパ。
え
อืม
ひゃくよんじゅうまん円になる。
わかんないよ。
え
นับไม่ไหวแล้วล่ะเอ้ย
教えてやる。
うん。
ひゃくえんがひゃくまいでいちまん円だろな。
うん。
せんまいでじゅうまん円。
うん。
いちまん枚でひゃくまん円になるんだよ。
うん。うん。
เอาเป็นอะไรเนี่ย เอาไปให้คอแลบแล้วก็เก็บตู้เย็นเหลือหน่อย เดี๋ยวแม่เช็ดโต๊ะให้สะอาด
洗っ洗い物してるからちょっと待ってて。
โนอาเห็นไหมลูกเวลาเรากินเสร็จแล้วว่าเราต้องเช็ดโต๊ะล้างจานอะไรให้เรียบร้อยนะ อ่ะแล้วมาตีก้นแม่ทำไมเนี่ย
ได้สิ อยากจะตีอ่ะ
อืมเนี่ยเช็ดเช็ดให้มันสะอาดถึงตรงนี้ด้วย
อ่า
มาถูซิลองใช้พลังหมูน้อยหน่อยเร็วๆ หมูน้อย โอเค โอเค สะอาด อ่ะ นั่นนั่นอันนี้วางนี่ไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมากินอีก อ่ะ
ああ。
ปิดนะคะไส้ขาว นี่อยู่ทั้งวันเลยค่ะ ไม่ไปไหน อาหารแมวหมด เดี๋ยวจะไป เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปซื้ออาหารแมวให้สร้อยขาวที่คอสโมสึนะคะ ซื้อขนมด้วย แว่นช่วยแม่ล้างจานค่ะ น่ารักมากเลย